สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเติมวันสำหรับคนที่ใช้ซิมประเภทเติมเงินนะครับ Truemove H ครับเพื่อให้เราเองนะครับรักษาสถานภาพของซิมนะครับเพื่อไม่ให้หมดอายุว่างั้นเถอะถ้าหมดอายุปุ๊บกลายว่าเบอร์นั้นก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมครับมีวิธีการทำยังไงนะครับไปชมในคลิปได้เลยครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการเติมวันนะครับของซิมทรูประเภทเติมเงินนะครับเพื่อรักษาสถานภาพของเบอร์โทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับก่อนที่จะทำอันแรกนะครับก็คือต้องมีเงินในซิมการ์ดนั้นครับในเบอร์นั้นก่อนนะครับอันที่2นะครับ เราก็จะต้องกดตามรูปแบบนะครับในการเติมวันซึ่งแต่ละการเติมวันนะครับก็จะมีการกดรหัสที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น
เติม 3 บาทนะครับ ก็จะได้จำนวนวัน 30 วันนะครับ แล้วก็วิธีการกดก็star 934 star 30 sharp แล้วก็โทรออกครับ
ครับคราวนี้นะครับเพื่อนๆก็มาดูกันครับว่าวิธีการทำยังไงนะครับที่จะเติมวันนะครับให้กับซิม Truemove H ของเรานะครับโดยในการเติมครั้งนี้นะครับผมจะเติมให้ซิมเนี่ยสามารถรักษาเบอร์นี้ไปเลยครับ1ปีครับคือ365วันนั่นเองครับดูกันเลยครับเริ่มขั้นแรกก็คือเราก็เข้าโทรศัพท์เราครับแล้วก็ ทำการเช็คเงินนะครับว่าซิมของเรานะครับมีเงินหรือเปล่า ขั้นตอนของ Truemove H นะครับกด star 123 sharp ครับแล้วกดโทรออกครับ รอสักครู่ครับ เห็นไหมครับระบบแจ้งมาแล้วว่าผมมีเงินอยู่30บาท4 30.42 บาทครับผมโอเคครับมีเงินสามารถเติมวันได้แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเติมวันกันเพื่อนๆก็กรอกตามผมได้เลยครับ ตามหมายเลขนี้เลย star 934 star 180 sharp ครับหลังจากนั้นก็กดโทรออกครับการเติมโดย กดตามผมเนี่ยก็คือ1ครั้งนะครับสามารถมีวันเพิ่มในซิมของเราได้180วันนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปเลยครับ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นมาระบบกำลังทำรายการกรุณารอ SMS ครับทุกๆครั้งที่ทำรายการนะครับก็จะมี SMS แจ้งเตือนครับว่าเราทำสำเร็จหรือไม่นะครับเห็นไหมครับ กดเข้าไปดูเลย เขาแจ้งมาบอกว่า Truemove H เพิ่มวันใช้งาน180วันให้คุณแล้วค่ะ ครับผม ก็แปลว่าผมเติมซิมเนี้ยของผมเนี่ยสามารถมีวันที่180วันแล้วครับ คราวนี้ถ้าเผื่อเพื่อนจะเติม1ปีใช่ไหมครับก็สรุปว่าเราต้องกดแบบเมื่อกี้ซ้ำอีก1ครั้งครับก็จะเป็น360วันครับ อันนี้นะครับผมก็กดรอบ2อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อจะได้ ครบนะครับ360วันนะครับกดไปเลย ก็เหมือนเดิมครับระบบให้รอครับเราก็รอ SMS เข้ามาครับสักครู่นะครับ เข้ามาแล้วครับ เรียบร้อยครับผมก็จะเพิ่มไปอีก180วันครับจากเมื่อกี้ก็เป็น360วันครับแล้วคราวนี้ เราก็เช็ควันกันครับว่าวันของผมตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเพิ่มวันไปครบ1ปีแล้วนะครับ ก็คือว่า วันนี้ผมถ่ายทำนะครับวิดีโอนี้นะครับก็คือวันที่ 23 เดือน 2 ปี 2567 นะครับ หลังจากที่ผมกดไปเมื่อกี้ 2 ครั้งนะครับ วันของผมในการรักษาเบอร์นี้นะครับ ก็เป็น เพิ่มเป็น 1 ปีก็คือหมดวันที่ 23 เดือน 2 ปี 68 ครับ ก็ครบ 1 ปีพอดีครับ สำหรับใครนะครับที่กังวลใจนะครับสำหรับคนที่มีหลายซิมนะครับแล้วประเภทเติมเงินนะครับ แล้วกลัวว่าเบอร์นั้นจะหายไปหรือสำหรับคนที่ขายเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วจะทำยังไงที่จะรักษาสถานภาพของเบอร์นั้นนะครับ เวลาที่เราไปขายต่อเลยครับ ก็สามารถใช้วิธีผมได้ครับ ซึ่งง่ายแล้วก็รักษาเบอร์ได้อย่างยาวนานครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ